สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ วันนี้ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า วิธีการรักษาโรคความดันโลหิตสูงที่ดีที่สุดเขาทำกันอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ความดันโลหิตของคนปกตินั้น ควรจะอยู่ในระดับต่ำกว่า 120/80 มิลลิเมตรประหลอด และเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความดันโลหิตของเราสูงตั้งแต่ 130/80 ขึ้นไป เราถือว่าเราตกอยู่ในภาวะความดันโลหิตสูง เมื่อปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานเข้า มันก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อภาวะแทรกซ้อน ที่น่ากลัวเป็นต้นว่าโรคหัวใจ เกิดเป็นหัวใจวาย สมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าว สิ่งที่เราพึงกระทำก็คือต้องลดความดันโลหิตลงสู่ระดับต่ำกว่า 120/80 มิลลิเมตรประหลอด วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือ ประการที่ 1 ท่านต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยวันหนึ่งให้ออกกำลังกายตามสไตล์แอโรบิก เช่นเดินเร็วปั่นจักรยานวันละ 30 นาที หรือ 5 วันต่อ 1 อาทิตย์ ประการที่ 2 บริโภคอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร เช่นผักผลไม้ หลีกเลี่ยงจากอาหารที่ไร้คุณค่า และลดความเค็มลง ประการที่ 3 อย่าให้น้ำหนักเกิน ท่านต้องให้ดัชนีมวลกายของท่านต่ำกว่า 25 ประการที่ 4 อย่าดื่มมากเกินไป ให้ดื่มในระดับพอประมาณ เช่นถ้าเป็นชายไม่ควรเกิน2ดื่มมาตรฐาน เป็นหญิงอนุญาตให้ดื่มได้1ดื่มมาตรฐาน ประการถัดไปก็คือ อย่าเครียด ถ้าเครียดท่านต้องคลายเครียดด้วยวิธีการต่างๆ เช่นนั่งสมาธิเป็นต้น ประการสุดท้าย อย่าสูบบุหรี่เป็นอันขาด เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะทำให้ระดับความดันโลหิตของท่านลดลงได้แล้ว แต่อาจมีบางกรณีนะครับ ท่านอาจจำเป็นจะต้องใช้ยาเพิ่มเข้าไป เพื่อลดความดันของท่านให้ลดลงสู่ระดับปกติ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ